สวัสดีครับสมาชิก PVC Gas ทุกท่านมาเจอกับผมเลยครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY PVC Gas ครับ จากคลิปที่แล้วครับอ่ะมาทำต่อเนื่องกันเมื่อกี้อ่ะผมทำคลิปไปเสร็จปุ๊บไปลงอัพโหลดลงคลิปเสร็จปุ๊บครับอ่ะ เอฟ ซี ทักมาทันทีเลยครับอ่ะพี่ครับระหว่างหนังสติ๊กกับ PVC Gas Blank Gun ครับอ่ะแบบไหนจะดีกว่ากันนะครับเอาตำราจริงๆครับผู้พี่ครับอ่ะถ้าเป็นหนังสติ๊กอย่างนี้นะครับอ่ะที่เราใช้ลูกแก้วนะครับ ในระยะที่ ยี่สิบเก้า ครับอ่ะยากที่จะโดนนะครับอ่ะเพราะว่าที่เราซื้อมาอันละ ยี่สิบ บาทนะครับความแม่นยำมันน้อยก็ไม่มีนะครับอ่ะเราต้องไปเปลี่ยนหนังยางนะครับอ่ะแล้วก็เปลี่ยนรังมันพวกนี้ครับอ่ะเอาไปใช้กับลูกเหล็กครับมันจะดีกว่า แล้วก็มันจะยิงแม่นกว่านะครับอ่ะแต่ผมนะครับอ่ะบอกตรงครับอ่ะอ่าถ้าไปยิงครับอ่ะไล่หมาครับอ่ะแค่สิบเมตรครับยิงไม่โดนครับเพราะว่าหนังยางเป็นครับอ่ะ เห็นไหมครับอ่ะหนังยางแค่สิบเมตรมันก็ยิงไม่ถึงเพราะมันหนังยางมันอ่อนนะครับพี่ครับแล้วทีนี้ฝันเบอร์ครับว่าสุนัขพวกนี้มันจะกลัวครับอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ครับอ่ะอ่าคือถ้าโดนสักห้าเมตรอย่างเงี้ยโดนโอเคเองเองเองครับอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าไอ้มันดีจริงครับเราต้องไปเปลี่ยนหนังยางครับใช้หนังยางพวกหนังยางจีนเหมือนกับตู้คนดำเอ็มอ่าดำดังยีดังยางดีดหรือว่าหลายๆช่องที่ทำเกี่ยวกับอ่าหนังสติ๊กครับอ่ะท่านต้องไปเปลี่ยนยางครับอ่ะแล้วก็มันจะดีกว่ามันจะแข็งแรงแล้วก็มันจะยิงได้ไกลกว่าครับอ่ะพอมาใช้ลูกๆอย่างนี้ครับอ่ะมัน แรงมันน้อยครับอ่ะแรงดึงของมันมันน้อยมันเลยอ่าห้าเมตรก็ยังยิงไม่โดนเลยนะครับอ่ะพูดถึงตามหลังยิงมันไม่กลัวหรอกครับอ่ะแต่ถ้าเป็น PVC Gas PVC อ่า PVC Gas ที่เป็น blank gun ที่ผมทำในคลิปคลิปที่แล้วครับอ่ะ ถ้าปั้งขึ้นมาครับรับรองว่าวิ่งวิ่งกระจายครับอ่ะวิ่งหนีนะครับ PVC ครับอ่ะหรือว่านกก็เหมือนกันครับอ่ะนกเหมือนกันครับอ่ะ ถ้าเราอยู่ใน บ่อกุ้งบ่อปลาครับอ่ะถ้าเราใช้พวกนี้ครับ นาข้าวใช้พวกนี้ครับเป็นไงครับมันยิงไม่ถึงมันยิงไม่โดนครับอ่ะเพราะว่าถ้าโดนตากถากอย่างนี้ครับอ่ะมันก็บางบางตัวมันก็บินหนีบางตัวก็ไม่ไม่ไม่บินครับอ่ะเหมือนในบ่อปลาครับอ่ะถ้าเราไปยิงนกที่มากินปลาเราครับอ่ะยิงไปครับอ่ะ มันไม่โดนหรอกครับเพื่อนพี่ครับอ่ะมันยากนะครับอ่ะมันไม่ไม่กลัวนะครับอ่ะแต่ถ้าพอเป็นอ่า บางที่บางพื้นที่เขาใช้อะไรครับอ่ะใช้ลูกบอลลูกบอลอ่าลูกบอลไล่นก อ่าที่เขามาจุดกันครับอ่ะที่โรงงานอ่าระเบิดไปเมื่อก่อนวันก่อนนะครับกาวันก่อนที่จังหวัดอะไรครับอ่ะ อ่านั่นก็จะมาใช้ตัวนั้นแต่ว่ามันราคามันแพงเกินไปครับอ่ะพอเราไปใช้ PVC Gas Blank Gun ครับพวกพวกนี้ครับอ่ะหรือว่ากระบองไล่นกครับอ่ะต้นทุนมันน้อยลงนะครับเพื่อนพี่ครับอ่ะเพราะว่าแก๊สนะครับอ่ะหรือแอลกอฮอล์ครับอ่ะแอลกอฮอล์ขวดหนึ่งประมาณห้าสิบบาทครับใช้ไปครับอ่ะ สิ้นปีเป็นปีก็ไม่หมดนะครับเพราะว่ามันฉีดไม่กี่ครั้งแต่ถ้าเป็นแก๊สเหมือนกันครับอ่ะแก๊สป๋องกระป๋องหนึ่งมันก็ยิงได้หลายครั้งเป็นร้อยครั้งนะครับพี่ครับมันก็ประหยัดนะครับถ้าเราไปใช้อ่า ลูกบอลอย่างนั้นนะครับมันเปลืองเงินเปล่าๆครับลูกตกประมาณสองบาทหรือบาทหนึ่งนะครับถ้าเป็นหนังสติ๊กครับไปใช้ยิงครับ ห้าเมตรสิบเมตรก็ยังไม่ถึงครับเพราะว่าความแรงของหนังยางครับมันไม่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 เหมือนไม่เหมือนกับอ่าตัวที่เป็นอ่าหนังยางแบบโน้นครับ แต่พูดถึงว่าตอนไหนยิงมัน มันไม่กลัวเลยครับหนังสติ๊กครับมันไม่มีเสียงไปก็เพียวเสียวมันก็บินไม่เท่าไหร่ครับมันไม่กลัวแต่พอเปินพอเสียงดังคล้ายๆกับ PVC Gas นะครับ PVC Gas Blank Gun ครับแบบเสียงมันจะดังกว่าไล่มันจะดีกว่านะครับพี่ครับก็คงเข้าใจครับพี่ครับเพราะ เอฟ ซี ถามมาว่าพี่ครับหนังสติ๊กกับ PVC Gas Blank Gun ครับแบบไหนมันจะกลัวกว่ากันครับหนังกระติกมันไม่กลัวแล้วครับพี่ครับถ้าแบบนู้นมันเสียงดังมันจะกลัวมากกว่านะครับพี่ครับก็มาฝากกับเพื่อนๆสมาชิกที่อ่าผมลงคลิปครั้งก่อนไปนะครับ PVC Gas Blank Gun ไปครับ เอฟ ซี ถามผมมาครับทักแชทมานะครับ ก็ผมก็ตอบคำถามไปแล้วครับแต่ว่าผมเออมาทำคลิปด้วยดีกว่าครับเปิดสมาชิกบางท่านที่สนใจนะครับว่าระหว่างหนังกระติกกับ blank gun กับอ่า PVC Gas blank gun ครับแบบไหนมันจะดีกว่ากันครับผมเปรียบเทียบไปฟังครับอ่า PVC Gas blank gun ครับเสียงดังทำให้มันตื่นตกใจมากกว่าดีกว่าหนังสติ๊กนะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้มีประโยชน์สิบไลค์มาเด้อครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆครับคลิปนี้สั้นๆนะครับมาตอบคำถามเพื่อนๆสมาชิกครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ